สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องอัดไทยเช่นเคยนะครับช่องอัดไทยนั้นก็จะรวมข้อมูลเหรียญกระสาบนะครับอีกหลายชนิดราคานะครับมาฝากกับพี่ๆเพื่อนนักสะสมทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ได้นำอีกหนึ่งเหรียญนะครับวันนี้เป็นเหรียญกระสาบหมุนเวียนนะครับ ของพ่อหลวงรัชกาลที่9นะครับถือว่าเป็นเหรียญที่ น่าเก็บสะสมมากเลยนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับนั่นก็คือเหรียญ10 บาทโลหะ2สีนะครับแบบหมุนเวียนนะครับของพ่อหลวงรัชกาลที่9นะครับถือว่าพศนี้นะครับวันนี้ที่นำมาให้ชมนั้นถือว่าติด1ใน 10 อันดับท็อป 10 เลยนะครับ สำหรับเหรียญกระสาบชนิดราคา10 บาท แบบหมุนเวียนเหรียญนี้นะครับนี่นะครับ ที่ผมจับอยู่นี้หรือที่ผมถืออยู่นี้เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับได้มาจากในระบบนะครับนี่นะครับเป็นเหรียญกระสาบชนิดราคา10 บาทโลหะ2สีนะครับ ขอบจะเป็นขอบเฟืองสลับเรียบนะครับ ด้านล่างเป็นรูปพ่อหลวงนะครับเป็นเหรียญรุ่นเก่านะครับพศลึกๆนะครับ นั่นก็คือเหรียญ10 บาทโลหะ2สีแบบหมุนเวียนปีพศ2543นะครับพศนี้ถือว่าน่าจับตามองนะครับ น่าเก็บสะสม มากเลยนะครับ สำหรับพศ2543 นี้ชนิดราคา10 บาทโลหะ2สีนี้จำนวนการผลิตนั้นถือว่าไม่เยอะนะครับจำนวนการผลิตของเหรียญปี 43 นี้นะ จำนวนการผลิตอยู่ที่ 1,666,000 เหรียญนะครับตัวเลขกลมๆของจำนวนการผลิตของเหรียญ10 บาทโลหะ2สีแบบหมุนเวียนของพ่อหลวงร9นั้น ถือว่าไม่เยอะนะครับแบบหมุนเวียนนี้ผลิตแค่ 1,666,000 เหรียญนะครับ และก็ณปัจจุบันนี้ คงจะเหลือไม่เยอะนะครับ ที่ผมถือนี้ก็เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานที่ได้มาจากในระบบหมุนเวียนนะครับถือว่าโชคดีเช่นกันนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับปี 43 นี้นะครับ ราคาซื้อขายณปัจจุบันนี้ก็ ขึ้นอยู่กับสภาพนะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญใหม่ๆแพงแน่นอนนะครับ ระดับหลายร้อยนะครับแต่ที่เขาประเมินไว้ตามหนังสือนะครับก็อยู่ที่500ขึ้นเลยนะครับถ้าเป็นเหรียญ UNC นะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานนั้นก็ขึ้นอยู่กับการตกลงระหว่างคนซื้อคนขายนะครับเพราะว่า ปี 43 จนปีนี้ก็ 65 แล้วก็ผ่านการใช้งานมาหลายปีถ้าเป็นเหรียญในระบบหมุนเวียนนะครับที่ใช้ในระบบหมุนเวียนนั้นก็คงจะสึกหรอ มากเช่นกันนะครับอย่างที่เห็นในภาพก็ถือว่ามีความสึกหรอที่มากพอสมควรนะครับ แต่ก็สามารถเก็บสะสมไว้ได้นะครับ ในอนาคตข้างหน้านั้นราคายิ่งจะสูงขึ้นนะครับแต่ถ้าใครมีเหรียญใหม่ๆที่แลกมาจากในธนาคารนะครับแบบเป็นถุงยกถุงยกหลอดนี่ ณปัจจุบันนี้ราคาสูงแน่นอนนะครับถ้าเป็นเหรียญ UNC นะครับแพงมากๆเลยนะครับ เหรียญยิ่งเก่าก็ยิ่งน่าเก็บนะครับเก็บไว้ ปีไหนที่ผลิตน้อยๆนั้นยิ่งจะมีราคาสูงในอนาคตนะครับ สำหรับเหรียญของผู้หลวงรัชกาลที่ 9 นั้นนับวันยิ่งจะหมดไปจากในระบบนะครับพบเจอในระบบหมุนเวียนก็สามารถเก็บสะสมไว้ได้นะครับเงินยังไม่ประกาศเลิกใช้ยังไงก็มีราคาที่หน้าเหรียญนะครับยิ่งนับวัน ยิ่งจะมีราคาที่เพิ่มขึ้นนะครับถ้าเป็นของสะสมนะครับ เก็บสะสมไว้เลยนะครับพี่ๆเพื่อนคนไหนที่ชอบเก็บสะสมเหรียญก็แนะนำนะครับเหรียญของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 นั้นถือว่าเป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมไว้มากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปีพศไหน ก็ตามนะครับพบเจอก็เก็บหยอดไว้บ้างนะครับเหรียญ2เหรียญแต่ละพศนะครับเผื่อในอนาคตนั้นเป็นเหรียญที่หายากหรือเหรียญที่ผลิตน้อยขึ้นมานั่นแหละจะเป็นเหรียญที่มีราคาสูงมากเลยนะครับคลิปนี้ก็นำมาฝากไว้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ